สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีข่าวใหญ่เข้ามา โดยทางการของยูเครนนั้น สามารถขับไล่การรุกครั้งใหญ่ของกองทัพรัสเซีย ในทิศทางของ Pokrovsk ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ การโจมตีสนามบินของรัสเซีย ในบริเวณพื้นที่ของแคว้นลอตอฟ ทางการของยูเครนนั้นก็พลาดเป้าไปแต่เพียงนิดเดียว ส่วนรายละเอียดการรบในพื้นที่อื่นจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่าน ไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตามที่แอดมินได้รายงานข่าวไปเมื่อวานนี้ ว่าทางการของยูเครนนั้นได้ใช้โดรนโจมตีสนามบินทางการทหารของรัสเซีย ในบริเวณพื้นที่ของแคว้นลอตอฟ ซึ่งเมื่อวานก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่ามีความเสียหายอย่างไรกันบ้าง แต่ว่ามาวันนี้ดาวเทียมของพันธมิตรยูเครนนั้นก็ได้ถ่ายภาพออกมา ปรากฏว่าลานจอดเครื่องบินของรัสเซียนั้นถึงกับดำเมี่ยมเลยทีเดียวครับ เพราะว่าทางการของยูเครนได้ใช้โดรนโจมตีในครั้งเดียวมากถึง เจ็ดสิบ ลำ เพื่อที่จะต้องกวาดเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียให้ได้มากๆในคราวเดียวครับ อย่างไรก็ตามก็เป็นที่น่าเสียดายว่ากองทัพรัสเซียนั้นรู้ตัวเสียก่อน จึงทำให้พวกเขานั้นได้ย้ายเครื่องบินรบออกไป ทำให้การโจมตีในครั้งนี้ของยูเครนจึงประสบกับความล้มเหลว ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยครับ ส่วนทางด้านบล็อกเกอร์ทางการทหารของยูเครนนั้น ก็ได้กล่าวว่ากองทัพยูเครนอาจจะมีเกลือเป็นหนอน จึงทำให้รัสเซียนั้นสามารถรู้แผนการของยูเครนล่วงหน้าครับ อย่างไรก็ตามแอดมินก็มองว่าการโจมตีในครั้งนี้ มันก็ไม่ได้ล้มเหลวเสียทีเดียว เพราะว่ายูเครนนั้นยังสามารถทำลายเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียที่ทำการรอซ่อมอยู่ในโรงเก็บได้ อีกอย่างหนึ่งกองทัพรัสเซียนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องย้ายเครื่องบินรบออกไปให้ไกลอีก ให้พ้นจากระยะการโจมตีของยูเครน ก็ถือได้ว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้ยูเครนนั้นก็ทำได้ดีที่สุดแล้วครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการสู้รบกันในพื้นที่กันต่อเลยนะครับสำหรับการสู้รบที่ Pokrovsk วันนี้พบว่ากองทัพยูเครนนั้นสามารถขับไล่การรุกครั้งใหญ่ของกองทัพรัสเซียได้ ทางการของยูเครนอ้างว่าได้ทำลายรถถังของกองทัพรัสเซียไปจำนวน แปด คัน และยานเกราะอีกจำนวน แปด คันครับ ส่วนภาพการสู้รบนั้นถือได้ว่ามีความดุเดือดเป็นอย่างยิ่ง รัสเซียได้ส่งขบวนรถถังยานเกราะมาเป็นกลุ่มใหญ่ เพื่อหวังจะบดขยี้แนวตั้งรับของยูเครน แต่ว่าก็ถูกต้อนรับด้วยปืนใหญ่สนาม ทำให้พลรถถังของรัสเซียนั้นอาจจะเกิดความกดดันเป็นอย่างมาก และในท้ายที่สุดเขาก็ได้บังคับรถถังแล่นไปทับกับดักระเบิดรถถัง จนตัวรถนั้นไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ ส่วนยานเกราะบางคันของกองทัพรัสเซียเมื่อถูกโจมตีอย่างหนักก็ได้วิ่งเสียหลักไปตกหลุมเสียอย่างนั้นยูเครนจึงได้ส่งโดรนแบบ เอฟ พี วี เข้าไปโจมตีซ้ำจนทำให้สามารถทำลายพวกมันลงได้ในที่สุดครับภาพรวมการสู้รบนั้นถือว่ายูเครนทำได้ดีครับเป็นการประสานงานการยิงปืนในสนามและโดรนที่มีความสอดประสานกันเป็นอย่างดีและทำให้การรุกของกองทัพรัสเซียในครั้งนี้ล้มเหลวลงอย่างไม่เป็นท่าเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่เมืองชาชีพยากันต่อครับซึ่งในบริเวณนี้ก็พบว่ากองทัพรัสเซียนั้นมีความคืบหน้าเล็กน้อยพวกเขาได้ทำการปิดล้อมยูเครนในบริเวณพื้นที่บางส่วนมานานแล้วและวันนี้ก็ประสบผลสำเร็จในการรุกส่วนทางการของยูเครนก็คาดว่าน่าจะถอนทหารออกมาในบางจุดครับ ต่อมาการรบกันในพื้นที่คาคีฟก็พบว่าทหารของกองทัพรัสเซียประมาณหนึ่งร้อยนายนั้นยังคงตกอยู่ในวงล้อมของทหารยูเครนทั้งนี้รัสเซียก็พยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์โดยการใช้โดรนคอยส่งกำลังบำรุงต่างๆจำพวกอาหารและกระสุนครับทั้งนี้ก็คาดว่ายูเครนนั้นจำเป็นต้องตีทหารกลุ่มนี้ให้แตกไม่อย่างนั้นแล้วการรุกโต้ตอบกลับหรือว่าการทวงพื้นที่คืนในคาคีฟก็อาจจะถูกทหารรัสเซียนั้นตีตลบหลังได้ครับทั้งนี้เราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าการรบในพื้นที่คาคีฟนั้นจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปนะครับ ส่วนเหตุการณ์ต่อมานั้นโดรนแบบ เอฟ พี วี ของยูเครนก็ได้บินไปพบกับยานเกราะของกองทัพรัสเซียที่ขนทหารมาแบบเต็มคันอย่างน้อยๆที่แอดมินนับได้ก็ประมาณห้านายเป็นอย่างน้อยครับและเหตุการณ์ในครั้งนี้เราจะได้เห็นว่ายานเกราะของกองทัพรัสเซียนั้นถูกออกแบบมาให้รุกไปข้างหน้าส่วนความสะดวกสบายนั้นลืมไปได้เลยครับดังนั้นทหารรัสเซียจึงมักที่จะขึ้นมานั่งบนหลังคารถและเมื่อพวกเขาถูกโดรนแบบ เอฟ พี วี บินเข้าโจมตีแบบจังๆอัตราที่พวกเขาจะเสียชีวิตนั้นก็มีอยู่สูงเลยครับต่อมาพื้นที่การสู้รบกันในโดเนตวันนี้ก็พบว่าทางการของยูเครนสามารถทำลายปืนใหญ่อัตราจรแบบ สอง เอส สี่ ขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรของกองทัพรัสเซียลงได้ก็ถือได้ว่าเป็นปืนครกขนาดใหญ่ของกองทัพรัสเซียเลยนะครับซึ่งการโจมตีดังกล่าวนั้นยูเครนก็ได้ใช้ขีปนาวุธแบบ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส ซึ่งยิงมาจากเจ้า เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมาร์นั่นแหละครับระยะยิงของจรวดชนิดนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรและมีความแม่นยำสูงจึงสามารถทำลายปืนใหญ่อัตราจรของกองทัพรัสเซียลงได้อย่างราบคาบเลยครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนฐานราบก็เสียชีวิตไป หนึ่ง พันหนึ่งร้อยหกสิบ นาย ยานเกราะ หก คัน รถขนส่งทางการทหาร ห้าสิบหก คัน รถถัง ศูนย์ คัน ปืนใหญ่สนาม ห้าสิบแปด กระบอก โดรน สิบเอ็ด ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง หนึ่ง ระบบ และขีปนาวุธร่อนอีก สาม ลูกครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวดีของยูเครนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยรองประธานาธิบดีสหรัฐได้ประกาศความช่วยเหลือรอบใหม่แก่ยูเครนคิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยสหรัฐนั้นกล่าวว่าจะสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่ในการที่จะให้ยูเครนนั้นสามารถบรรลุสันติภาพที่ยุติธรรมและยั่งยืนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสงครามรัสเซียยูเครนครับอันนี้ก็คือสหรัฐนั้นต้องการจะสื่อว่าพวกเขานั้นจะไม่ทอดทิ้งยูเครนให้สู้กับรัสเซียแต่เพียงลำพังอย่างแน่นอนการที่สายป่านของยูเครนยาวขนาดนี้แอดมินก็มั่นใจว่าทางการของยูเครนนั้นจะสามารถทำการต่อต้านการรุกรานจากกองทัพรัสเซียได้อย่างแน่นอนครับส่วนทางฝั่งของรัสเซียเองก็พยายามที่จะข่มขวัญชาติตะวันตกและยูเครนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการซ้อมรบการใช้นิวเคลียร์แบบ tactical กับประเทศเบลารุสแต่แอดมินก็มั่นใจว่าทางประเทศตะวันตกนั้นพวกเขาไม่ได้กลัวรัสเซียหรอกครับเพราะว่าชาติตะวันตกก็ได้ข้ามเส้นแดงของรัสเซียมาแล้วนับไม่ถ้วนแต่ว่าปูตินเองก็คงที่ไม่กล้าที่จะใช้นิวเคลียร์เพราะไม่ใช่แต่รัสเซียเท่านั้นที่มีนิวเคลียร์นะครับประเทศอื่นก็มีเช่นกันส่วนเบลารุสจะกล้าเป็นตัวเปิดให้กับรัสเซียหรือไม่อันนี้แอดมินคิดว่าเบลารุสนั้นจะไม่หาเรื่องใส่ตัวหรอกครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปอีกต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ